สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องชีวิตติดกราฟ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน หน้าเทรดไหนได้เปรียบ รอเข้าที่ไหนดี เดี๋ยวเราจะมาวางแผนไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูแผนของวันนี้กันว่าแผนของวันนี้เราจะรอเข้าที่ไหนดี หรือว่าหน้าเทรดไหนจะได้เปรียบนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องมาดูที่ Time Frame Week กันก่อนนะครับ เปิดสัปดาห์มาใหม่เนี่ย เราก็ต้องมาดูที่ Time Frame Week นะครับ ว่า Time Frame Week เขาบอกอะไรเราบ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับที่เห็นตอนนี้อ่าเดี๋ยวผมขอลบพวกนี้ออกก่อนนะครับ หลักๆเลยที่เห็นตอนนี้นะครับ Time Frame Week เนี่ยเขาเกิด Divergence นะครับอ่าตรงนี้เขาเกิด Divergence ระหว่างหัวนี้กับหัวนี้นะครับอ่าแล้วก็อ่า อาร์ เอส ไอ ก็ตรงนี้กับตรงนี้นะครับเขาเกิด Divergence ไม่พอนะครับ เขายังอ่าสร้าง Price Action อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือท่านี้เขาเรียกว่า Shooting Star นะครับ Shooting Star เนี่ยมาเกิดที่บริเวณจุดของอ่า Divergence นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีนัยสำคัญค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ผมคิดว่ามีโอกาสที่แท่งสัปดาห์นี้เนี่ยจะปิดแดงลงมาอีกหนึ่งแท่งนะครับ ส่วนแท่งที่มันจะปิดแดงเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าการที่เขาจะปิดแดงเขาจะปิดแดงเต็มแท่ง หรือว่าจะปิดแดงแบบรูดไส้ หรือว่าจะปิดแดงในรูปแบบไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าโอกาสที่จะปิดแดงในสัปดาห์นี้เนี่ยมีมากถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่า <coughs> แล้วทีนี้นะครับอ่าพอตรงนี้เป็น Divergence แล้วก็มีอ่า Price Action นะครับ ใน Time Frame Week เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่จะลงมาถึงตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเป้าของ ที พี สอง นะ ที พี สอง เนี่ยของ Time Frame Week มีโอกาสที่จะลงมาถึงบริเวณกรอบสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับ ดีไม่ดีนะครับ อาจจะมาลงมาถึง demand ตรงนี้นะครับ ซึ่ง demand ตรงนี้เนี่ยเรารอมาค่อนข้างที่จะหลายเดือนแล้วนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ถ้าเขาลงมาถึงตรงนี้ได้นะครับ เราจะหาโอกาส buy จากบริเวณตรงนี้กันนะครับของ Time Frame Week นะครับ อ่า ปั๊บ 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 อ่า เราจะ buy ด้วยสองท่านี้นะครับ ให้สองท่านี้เกิดใน Time Frame ที่เล็กกว่า อย่างเช่น Time Frame Day หรือ Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ เราก็จะหาโอกาส buy จากบริเวณ demand ตรงนี้กันนะครับ อ่า ส่วนจุดแรกนะครับ ที พี หนึ่ง ที่เขาจะมาถึงเนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะมาถึง demand ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ซึ่ง demand ตรงนี้เนี่ยจะเป็น demand ของ Time Frame Day นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งทีละกันว่า demand ตรงนี้นะครับ คือจุดตรงไหนนะครับ หลักๆเลยแผนของ Time Frame Week เนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะปิดแดงนะครับ แล้วก็เป้าที่มาถึงเนี่ยอาจจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า Time Frame Week ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรหรือจุดไหนที่ชัดเจนมาก เดี๋ยวเราไปต่อที่ Time Frame Day กันนะครับว่า Time Frame Day เนี่ยเขามีจุดเข้าตรงไหนให้เราได้บ้างนะครับอ่า พอเรามาดูตรงนี้นะครับ อ่า เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยเขามี demand อยู่ก้อนหนึ่งนะครับ ซึ่ง demand นี้เนี่ย <coughs> ยังเป็นจุดที่รับกราฟอยู่ได้นะครับ กราฟเขายังไม่ทะลุลงมานะครับ สังเกตได้ว่าเนี่ย demand ตรงนี้เขาลงมาถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ แต่ว่า เมื่อวันศุกร์เนี่ยกราฟลงมาถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้น demand นี้ยังไม่ทะลุ เรายังหาโอกาสที่จะ buy จากบริเวณตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ โดย เราจะรอให้เกิดของอ่ารูปแบบของ Divergence หรือว่ารูปแบบของ คิว เอ็ม buy นะครับ จากบริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด สอง รูปแบบนี้นะครับใน time frame ที่เล็กกว่านะครับ อย่างเช่น time frame หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงเนี่ย เราสามารถหาโอกาส buy จากตรงนี้ได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า ถึงแม้โดยรวมแล้วเนี่ย time frame week อ่ะ time frame day นะครับ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหม แต่ว่าใน time frame week เนี่ยเขาเกิดการรูดไส้นะครับ เกิด price action อย่างอ่า shooting star ลงมานะครับ บ่งบอกว่าแรง sell เข้ามาจากบริเวณตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พี่ใหญ่เขาบอกว่ามีแรง sell เข้ามาเยอะ แต่ว่าน้องเล็กอย่าง time frame day เนี่ยเขาบอกว่าหน้าหน้า buy คงได้เปรียบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อพี่ใหญ่มากกว่านะครับว่าพี่ใหญ่เนี่ยบอกว่าแรง sell เข้ามาเยอะกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถึงแม้จะมี pattern buy ในบริเวณนี้นะครับ หน้า buy ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบแล้ว ก็ ผมคิดว่าถ้าเราเห็น pattern buy เนี่ย เราจะเก็บในจุดที่ อาร์ อาร์ คุ้ม หรือว่าเก็บในจุดที่ปลอดภัย หรือว่าเก็บก่อนถึง supply นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เทคนิคการเก็บ ที พี ของ อ่าการเล่นสวนเทรนนะครับ หรือว่าการเล่นสวนแรงของ time frame ใหญ่นะครับอ่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ใน time frame day เนี่ย หน้า buy ยังคงได้เปรียบใช่ไหม แต่ว่า time frame week หน้า sell เขาอ่าบ่งบอกว่าหน้า sell จะได้เปรียบแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่ได้การันตีเสมอไปนะครับ อันนี้เราก็ต้องให้ time frame เล็กเนี่ยเป็นตัว อ่า เป็นตัวให้คำตอบอีกหนึ่งทีนะครับ ว่า time frame เล็กอย่าง time frame หนึ่งชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาให้คำตอบเรายังไงนะครับ สำหรับผมนะครับ จุดประคองเทรนสำคัญเลยจะอยู่ที่บริเวณ demand ตรงนี้นะครับ สองพันสามร้อย อ่า สามสิบเก้า ถึง สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่สามารถอ่าเป็นสวิงสุดท้ายนะครับ ที่สามารถส่งราคาขึ้นไปได้นะครับ ถ้าหากว่าเขาราคาเนี่ยสามารถชนะสอง demand ตรงนี้ได้นะครับ demand แรกกับ demand ที่สองเนี่ย เราจะมารอหาโอกาส buy จากบริเวณ demand ตรงนี้กันนะครับ ซึ่ง demand ตรงนี้มันจะเป็น demand สุดท้ายของ time frame week เหมือนกันที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วจุดตรงนี้เนี่ยเราจะให้เป็นจุด buy ที่มีความสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเขาลงมาถึงตรงนี้เราจะหาโอกาสที่จะ buy กันนะครับ แต่ถ้าหากว่านะครับเขาลงมาอ่ะผมขอวัด Fibo หน่อย ถ้าเขาลงมาถึงบริเวณ demand ตรงนี้นะครับ เราก็มีโอกาสที่จะหาโอกาส buy จากบริเวณ demand ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราจะ buy ได้เมื่อไหร่นะครับ buy ได้ก็ต่อเมื่อเขาเกิดรูปแบบของการกลับตัวใน time frame เล็กนะครับ อย่างเช่น demand หนึ่งอ่า time frame หนึ่งชั่วโมงหรือ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ รอให้เขาเกิด สอง รูปแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น divergence หรือ คิว เอ็ม ถ้าเขาเกิดเราก็สามารถที่จะ buy จากบริเวณสอง demand ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ผมคิดว่า demand ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุสูงมากๆนะครับ แต่ว่าอะไรที่บอกว่าจะทะลุนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใน time frame ที่เล็กกว่านะครับว่าเป็นเพราะอะไร โอเค มุมมองของ time frame day นะครับ ผมมองว่าอ่าถ้าตรงนี้เกิด divergence หรือว่าเกิดอะไรเนี่ย เราจะ buy จากบริเวณตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมีความเสี่ยงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่มีโอกาสที่จะทะลุนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเขาลงมาที่บริเวณตรงนี้นะครับ เราจะหาโอกาส buy กันจากอ่า demand ตรงนี้ หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็อ่าถ้าเขาลงมาได้ถึง demand ข้างล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุด buy สุดท้ายนะครับ จุดเด้งสุดท้ายที่สำคัญนะครับ ถ้าหากว่าตรงนี้เขาสามารถทะลุลงไปได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะลงมาถึง demand ข้างล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดของ time frame week เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสองจุดนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังให้ดีนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นมุมมองของ time frame day นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ time frame ที่เล็กกว่ากันว่า time frame ที่เล็กกว่าของเราเนี่ยจุดไหนจะได้เปรียบนะครับ พอเรามาดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงตอนนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยว่าอ่า time frame day เขาเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหม แต่ว่า time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้เขาปรับตัวเป็นเทรนขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้ค่อนข้างที่จะตอบสนองนะครับ อ่า ค่อนข้างที่จะตอบสนองกับ time frame week ชื่อวันที่คลิปผิดใช่ไหมครับ อ่า ใช่ครับ อ่า โทษทีครับผม ผมลืมเปลี่ยน <laughs> อ่า ขออนุญาตเปลี่ยนเลยละกันนะครับ อืม แล้วก็แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอเปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยนหน้าปกคลิปก่อนนะครับ พอดีเมื่อกี้ค่อนข้างที่จะรีบไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนก่อนที่จะขึ้นไลฟ์อ่ะโอเคนะครับ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ตอนนี้ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาเป็นเทรนขาลงนะครับอ่ะซึ่งสวนเทรนกับ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่จุดที่สำคัญเลยก็คือนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาตอบสนองกับ time frame week ซึ่งที่ time frame week นะครับเขาเป็นอ่าแท่งของเขาเรียกว่ามันเป็นแท่ง shooting star นะครับ อ่า มันตอบสนองกับแท่ง shooting star ของ time frame week นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย อาร์ เอส ไอ นะครับ สามารถมุดหัวลงกลับไปอยู่ที่อ่า บริเวณต่ำกว่า ห้าสิบ ได้แล้วนะครับ บ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยแรง sell ที่เข้ามาค่อนข้างที่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหน้า sell ตอนนี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขายังคงเป็นเทรนขาลงด้วยนะครับอ่าพอ time frame สี่ ชั่วโมงเป็นเทรนขาลงนะครับเราก็ตีเส้น trend line ตรงนี้ได้เลยนะครับ เส้นเส้นปะสีฟ้าตรงนี้นะครับ จุด sell ที่สำคัญที่เราจะรอนะครับ จุดแรกก็คือบริเวณ supply ตรงนี้นะครับ ซึ่ง supply ตรงนี้เนี่ย มันเป็น supply ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ผมมองว่า มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงตรงนี้แล้วเราจะรอให้เกิดรูปแบบการกลับตัวใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่า time frame สามสิบ นาทีเนี่ยจากบริเวณตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเขาเกิดเนี่ยเราก็จะหาโอกาส sell จากบริเวณตรงนี้กันนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้าหากว่าตรงนี้เขาไม่เกิดรูปแบบการกลับตัวนะครับ เราจะมารอจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีเส้น trend line อยู่ด้วยนะครับ เส้น trend line ประคองอยู่ด้วย แล้วก็เป็น supply นะครับ เป็นเขาเรียกว่าจุดตรงนี้เป็นจุดรอยต่อระหว่างแท่งนะครับ อ่า พอตรงนี้เป็นจุดรอยต่อระหว่างแท่งนะครับ แล้วก็มีเส้น trend line กดอยู่ด้วยเนี่ย มีโอกาสที่กราฟจะขึ้นมาถึงมาถึงตรงนี้ แล้วก็มีการทิ้งตัวกลับลงไปก็ได้นะครับ แต่อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือจุดบริเวณ pullback ตรงนี้นะครับ จุด pullback ตรงนี้เนี่ยที่ผมทำเส้นประสีแดงไว้นะครับ จุด pullback ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นมาถึงเราก็หาโอกาสที่จะ sell จากบริเวณนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าหลายๆคนอาจจะมีความสงสัยว่าอ้าว ถ้าแบบนี้นะครับ ให้จุด supply แบบนี้เนี่ย เราก็ sell ได้ทุก supply สิใช่ไหม มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ จุด supply ตรงนี้เนี่ย ผมจะชอบเปรียบเสมือนว่า <coughs> บริเวณ supply ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนป้ายรอรถเมล์นะครับ เราจะเปรียบให้กราฟเนี่ยเป็นรถเมล์ส่วน supply หรือ demand เนี่ยเราจะเปรียบเสมือนว่ามันเป็นป้ายป้ายรถเมล์นะครับอ่ะรถเมล์เนี่ยเขาไม่ได้จอดทุกป้ายใช่ไหมแต่ละสายเนี่ยเขาก็จะไม่ได้จอดทุกป้ายเขาก็จะมีจุดประจำของเขาอยู่ใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ารถมันจะจอดนะครับ การที่รถจะจอดเนี่ยเขาก็ต้องไปจอดในจุดที่เป็นป้ายของเขาหรือว่าเป็นจุดของเขาใช่ไหมครับ ก่อนที่เขาจะจอดเขาต้องเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าให้สัญญาณอะไรที่จะจอดใช่ไหมครับ ซึ่งสัญญาณที่จะจอดเนี่ยก็คือ สอง ตัวนี้นี่แหละครับเนี่ย Divergence กับ คิว เอ็ม นะครับ นี่ก็คือสัญญาณไฟเลี้ยวหรือว่าสัญญาณจอดของเขาอ่า มันอาจจะไม่เกิดการกลับตัวเสมอไปนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการพักตัวนะครับ ในบริเวณตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่า เขาขึ้นมาถึงบริเวณจุดรอรถเมล์ของเรา แล้วเขามีสัญญาณที่จะจอดเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าออเดอร์ได้จาก บริเวณ supply ที่ผมให้ได้เลยนะครับ ไม่ว่ามันจะเกิดใน supply นี้หรือว่า supply นี้หรือว่าจุดอ่าบริเวณ pullback ตรงนี้เนี่ยถ้าเขาเกิดตรงไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะ เข้าได้เลยนะครับ บริเวณ supply ที่ผมตีเนี่ยมันเป็นจุดแค่รอรถเท่านั้นนะครับ เราก็ แค่รอว่าให้เขาเกิดสัญญาณที่รถจะจอดเราถึงจะเข้าออเดอร์กันนะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้ก็เป็นจุด sell แล้วนะครับ ส่วนจุด buy เนี่ยผมมองว่า อ่าเหมือนโบรกนี้นะครับเขาจะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเพื่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าแต่ละโบรกเนี่ยเห็นไหมครับโบรกนี้ก็ลงมาถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ใช่ไหมโบรกนี้ก็ลงมาถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม แต่ว่าโบรกนี้เขาลงมาถึงแค่ สองพันสี่ร้อยสอง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่าเพราะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโบรกนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเพื่อนอ่าจุด buy เนี่ยผมยังไม่ให้ในโบรกนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมง มันจะมีจุด buy ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากกว่า time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงอีกหนึ่งทีละกันนะครับสำหรับจุด buy โอเค เรามาดูกันที่ time frame หนึ่งชั่วโมงเลยแล้วกันนะครับ พอเรามาดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นจุด sell นะครับที่จุด sell ที่มีความสำคัญมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะแบ่งได้เป็น สาม จุดด้วยกันนะครับอ่ะเราจะแบ่งได้เป็น สาม จุด ก็คือบริเวณ supply ตรงนี้นะครับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสิบสอง ถ้าหากว่ากราฟเขาขึ้นมาถึงบริเวณตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะหาโอกาสที่จะ sell จากบริเวณตรงนี้กันนะครับ หนึ่ง ครั้ง อ่ะเราจะ sell ได้เมื่อไหร่เหมือนเดิมเลยครับ เราจะรอให้เขาเกิดรูปแบบของ Divergence หรือว่ารอให้เขาเกิดรูปแบบของ คิว เอ็ม Sell นะครับ เราก็จะ sell จากบริเวณหย่อม supply ตรงนี้กันนะครับจำได้ไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ผมตีเป็นก้อนเดียวเลยนะครับ แต่ว่าพอเรามาย่อยดูดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เราจะแบ่งได้ถึง สอง โซนนะครับอ่าการแบ่ง สอง โซนแบบนี้มันดียังไงนะครับ สมมุติว่าถ้าหากว่าอ่ารูปแบบของ Divergence เนี่ยเขาเกิดในบริเวณ supply นี้ใช่ไหมครับ เราจะเอาอ่าเราจะเข้า order sell ใช่ไหมเราก็เอา short position เนี่ยมาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จุด เอส แอล ของเราเนี่ย ถ้าหากว่าเราตีโซนนี้รวมกันเลยใช่ไหมครับ เราจะได้จุด เอส แอล ตรงนี้นะครับ เราจะได้จุด เอส แอล เหนือ supply ข้างบน แล้วก็จุด ที พี เนี่ย สมมติว่าเราจะเอา ที พี ที่ low เดิม <coughs> นะครับ สมมติว่าเราจะเอา ที พี ที่ low เดิมเนี่ย จะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าเรารวมโซนนะครับ เราจะได้ เอส แอล ข้างบนนะครับ เราจะได้มาแค่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง อาร์ แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรานะครับรอให้เกิดรูปแบบการกลับตัวแล้วก็เรารอให้อ่าเนี่ยเขาเกิดใน supply แรกใช่ไหมเราก็จะเอาแค่ เอส แอล เนี่ยมาไว้แค่บริเวณเหนือ supply แรกแค่นั้นเองนะครับ สังเกตได้ว่าจุดเข้าเดียวกันจุด ที พี เดียวกัน แต่ว่าจุด เอส แอล ต่างกันนะครับ อาร์ อาร์ ต่างกันเยอะมากๆนะครับ แผนแรกเนี่ยได้มาถึงได้มาแค่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง อาร์ นะครับ แต่แผนที่สองเนี่ยได้มาถึง สี่จุดหกสาม อาร์ นะครับ ถ้าสมมุติว่าลงทุน ห้าสิบ เหรียญเหมือนกันเนี่ย แผนแรกได้กลับมาแค่ อ่าเท่าไหร่อะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยได้กลับมาถึง สองร้อย กว่าเหรียญเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้ก็เป็นความสำคัญนะครับในการที่เราแบ่งแยกโซนนะครับ แล้วรอรอให้เกิดรูปแบบการกลับตัวนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าในโซน supply แรกเนี่ยเขาไม่เกิดรูปแบบการกลับตัวใช่ไหมครับ เราก็จะรอให้เขาเกิดรูปแบบการกลับตัวใน supply ที่ สอง ก็ได้ อันนี้มันก็จะเป็นจุดเข้าที่คมมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นจุด sell นะครับ เหมือนกับ time frame สี่ ชั่วโมงเลย จุด sell เราจะมี สอง จุด ก็คือ supply แรก สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสิบสอง นะครับ supply ที่ สอง สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ supply สุดท้ายตรงนี้นะครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เราจะรอให้เกิดรูปแบบการกลับตัว แล้วเราก็จะหาโอกาส sell กันนะครับ ส่วนจุด buy นะครับ จุด buy เนี่ย demand ตรงนี้อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสที่จะทะลุมากๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขายังเกิดอาการ over อยู่นะครับ ยังมีแรง sell เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ มันจะกลับตัวได้ก็ต่อเมื่อเขาลงมานะครับ แล้วเขาสร้างรูปแบบของ divergence อืมเราจะให้เขาสร้างรูปแบบของ divergence บริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเขาสร้างรูปแบบของ divergence ตรงนี้ได้เนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะเด้งตัวกลับขึ้นมาหาบริเวณ supply ข้างบนตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าอ่ามันมี สอง กรณีนะครับ ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถที่จะชนะ supply ที่ส่งลงมาได้นะครับเนี่ยก็คือบริเวณตรงนี้ที่เขากำลังสร้างอยู่นี่แหละนะครับ คิดภาพตามผมนะ ถ้าหากว่าเนี่ยตรงนี้เขาส่งลงมาตรงนี้ใช่ไหม จุดซับอ่าจุดที่เขาอยู่ตอนนี้ส่งลงมาจุด อ่าลูกศรสีเขียวของผมตรงนี้เนี่ย แล้วเขาเกิด divergence นะครับ จุดแรกที่เขาจะมาถึงได้ก็คือบริเวณที่เขาส่งลงมาก็คือจุดตรงนี้แหละ อ่า ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถชนะตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ เขาก็มีโอกาสที่จะ ปรับตัวลงต่อ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่า ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถชนะขึ้นมาได้ แบบนี้ปั๊บแล้วเขาสามารถทำลาย supply พวกนี้ได้ใช่ไหมครับ เราจะรอให้เขาเกิดรูปแบบของ คิว เอ็ม buy นะครับ เนี่ยมันจะเป็นภาพนี้ ปั๊บ ปั๊บ เนี่ยมันจะเป็นเส้นสีเทาตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอลบอีกเส้นหนึ่งออกก่อนนะ อ่ามันจะมีท่านี้รอซ้อนอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเขาเกิดเส้นสีเทาตรงนี้เนี่ย เราก็จะหาโอกาส buy ด้วย คิว เอ็ม buy จากตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่า อ่า เขาไม่สามารถชนะ supply ตรงนี้ได้เนี่ย เราก็จะหาโอกาสตบ sell เขาลงมาจากตรงนี้นะครับ จะตบ sell ได้เมื่อไหร่ก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยรอให้เขาเกิดรูปแบบของการกลับตัว สอง รูปแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Divergence ทั้ง คิว เอ็ม นะครับ ฝั่ง buy เหมือนกันนะครับ ฝั่ง buy เราก็จะรอให้เขาเกิด Divergence หรือ คิว เอ็ม จาก บริเวณนี้ใน time frame ที่เล็กกว่านะครับ อืม ถ้าบริเวณนี้เนี่ยเขาไม่เกิดเราก็จะไม่เข้าออเดอร์นะครับเพื่อนๆ อ่า เราจะให้เขาเกิด สองรูปนี้ เนี่ยถ้าตรงนี้นะครับถ้าบริเวณกรอบสีเหลืองตรงนี้เนี่ยเกิด divergence หรือ คิว เอ็ม ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะ ลากจากตรงนี้ เอส แอล ก็จะล่างล่าง demand ตรงนี้นะครับ จุด ที พี หนึ่งเนี่ยเราก็จะเอามาก่อนที่จะถึงบริเวณสวิงที่เขาส่งลงมานะครับอ่ะ อันนี้ก็ได้นะครับ ได้ไปถึง สอง อาร์ เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุด ที พี หนึ่ง นะ ถ้าหากว่าเขาเกิดรูปแบบการกลับตัวบริเวณ demand ตรงนี้นะครับ อ่า อ่า แล้วก็ถ้าหากว่า demand ตรงนี้เขาทะลุนะครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่จะลงมาถึง demand ข้างล่างตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราให้ไปรอรูปแบบการกลับตัวกันเองดีๆนะครับ รอให้เกิด สอง รูปนี้ดีๆ ถ้าหากว่าเขาเกิดรูปแบบการกลับตัว เราก็สามารถพิจารณาเข้า ออเดอร์ buy หรือ sell ได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเค ผมว่าแผนวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ทั้งจุด buy ทั้งจุด sell เลย ผมว่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับมุมมองในการเทรดของผมในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบแผนไหนก็สามารถนำไปปรับใช้กับแผนของเพื่อนๆได้เลย แต่ถ้าไม่ชอบนะครับ ก็ขอแค่เพื่อนๆมาฟังผมวิเคราะห์กราฟเป็นประจำในทุกๆวันแบบนี้ ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ กดคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตาม ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมในการวิเคราะห์กราฟในแต่ละวันด้วย วันนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี เทรดยังไงก็กำไร สวัสดีครับ